โค้ชญี่ปุ่นโน้มน้าวโคกะกลับมาเล่นทีมชาติ แม้จะ retire หลังจบโอลิมปิก 2024 วันนี้พ่อใหญ่โนดนำเรื่องสบายสบายมาเล่าสู่ฟังครับ ก็เป็นข่าวคราวกันออกมา 13 กรกฎาคมหลังจากที่นิชิดะ ซารินะโคกะ หรือว่าโคงะ หัวเสากัปตันทีมวอลเลย์บอลหญิงญี่ปุ่นครับ ได้ประกาศอำลาวงการวอลเลย์บอล หลังจบโอลิมปิก 2024 ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส ซึ่งจะมีการจัดขึ้นในห้วงวันที่ 28 กรกฎาคม ถึง 11 สิงหาคมนี้ โดยเลิกเล่นทั้งสโมสรและทีมชาติ เป็นแต่เสียดายเนาะครับ ล่าสุดมาซาโยชิ มานาเบะ โค้ชวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติญี่ปุ่นได้ออกมาเปิดใจหลังจากที่โคกะผู้เล่นคนสำคัญของทีมประกาศลาทีมชาติ รับเคยชวนให้โคกะกลับมาเล่นต่อ แต่โดนโคกะปฏิเสธแบบไร้เยื่อใยว่าฉันจะไม่กลับมาอีกแล้ว มานาเบะยังกล่าวต่อเราเข้าใจที่เขาตัดสินใจอำลาวงการวอลเลย์บอล ผมบอกเธอว่าเรามาทำสิ่งที่ดีที่สุดที่ปารีสกันเถอะ ใครๆก็บอกว่านี่ก็คือจุดจบ แต่ผมคิดว่าเธอจะกลับมาในอนาคต ผมบอกความคิดนี้ไป แต่เธอกลับตอบมาว่าฉันจะไม่มีวันกลับมาสำหรับโคกะในฤดูกาล 2023-24 เธอเล่นให้กับ NEC Lake Rocket ยืนไขว้กับอัชราพรคงยศ ช่วยกันคว้าแชมป์มาครองได้ 2 รายการ ซึ่งประกอบด้วยแชมป์วีลีกญี่ปุ่นและแชมป์ถ้วยจักรพรรดิ โคกะซารินะเนี่ยอายุ 28 ปีครับท่านผู้ชม เป็นกัปตันทีมชาติมา 3 ปี ได้รับเลือกให้เป็น 1 ใน 7 ทีมที่ดีที่สุดของเนชั่นลีกประจำปี 2024 เขาเองก็ได้รับรางวัลบุคคลจากสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติเป็นครั้งแรก ในรอบ 9 ปี นับตั้งแต่คว้าแชมป์วอลเลย์บอลโลกครั้งที่ 12 เมื่อปี 2558 ครับ เมื่อพิจารณาถึงสรีระรูปร่างของโคกะนะครับ เขาอายุ 20 ปลายๆเนี่ย เป็นช่วงที่มีความสมดุลประกอบกับประสบการณ์ มีความสามารถทางกายภาพเหมาะสมอย่างยิ่ง อาจกล่าวได้ว่าตอนนี้ ก็คืออยู่ในช่วงที่สำคัญสำคัญสำหรับผู้เล่นนั่นเอง ทางประเทศญี่ปุ่นกำลังเพิ่มความทะเยอทะยานในการแข่งขันโอลิมปิกครั้งที่ 33 ที่ปารีส ประเทศฝรั่งเศส อย่างไรก็ตามเหลือเวลาอีกไม่ถึง 3 สัปดาห์ก่อนที่แมตช์เปิดกลุ่ม B วอลเลย์บอลหญิงรอบ 12 ทีม กับโปแลนด์อันดับ 4 ของโลก บรรยากาศก็เริ่มแปลกๆ เมื่อโคกะซารินะประกาศเลิกเล่น หลังจบทัวร์นาเมนต์นี้ หนังสือพิมพ์สปอร์ตนิปปอนบอกว่า ตอนที่ซารินะโคกะอยู่ในโรงเรียนเธอฝันถึงชีวิตแต่งงานที่มีความสุข โดยพูดว่า ความฝันของฉันคือการเป็นภรรยาใครสักคน แม้หลังจากแต่งงานแล้วจะไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้ นี่ก็คือรายงานจากสปอร์ตนิปปอน ทางด้านโคกะครับแต่งงานกับยูจินิชิตะ ในปลายปี 2565 กลายเป็นประเด็นร้อนเกิดดาราวอลเลย์บอลคู่สามีภรรยา เป็นหญิงอายุ 26 และ 22 ปี เป็นชายอายุน้อยกว่า และเป็นผู้เล่น 7 คนที่ดีที่สุดในวอลเลย์บอลโลกครั้งที่ 14 ปี 2562 เอาละนำเรื่องราวคร่าวๆครับมาเล่าสู่ฟัง กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับทางคู่รักวอลเลย์บอลครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับ มีเรื่องราวมากมายสำหรับคู่นี้ แต่เราพูดได้แค่นี้ก็ขอให้ทั้งคู่มีความสุขมากๆ สร้างครอบครัวที่ดีและรักกันยาวๆ ขอบคุณพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ